มาร่วมงาน TikTok Award รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าอ่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ถูกเชิญมางานนี้ครับผม
ตื่นเต้นเช่นกันครับ ก็เข้ามาในฐานะคนชิงรางวัลครับ ก็แบบไม่รู้สิ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง ก็ไปลุ้นกันในงานครับ ผมก็ตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณแฟนๆครับที่โหวต
<laughs> สำหรับตัวผมเองผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้มาร่วมงาน TikTok Award ในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเอ่อทาง TikTok ด้วยที่เชิญพวกเราสามคนมาร่วมงานด้วยครับ
วันนี้บาร์โค้ดอะได้เข้าชิงด้วย
อืม
พวกพี่ๆให้กำลังใจยังไงบ้าง
ครับผมก็ตั้งแต่เขาเปิดโหวตมาเนี่ยครับทางค่ายเราเนี่ยก็คือเหมือนครอบครัวอันใหญ่อันหนึ่งเลยผมคือทุกคนก็ให้กำลังใจบาร์โค้ดแล้วก็รวมถึงโหวตให้น้องด้วยครับผม
จริงเหรอพี่โหวตให้ผม
โอ้เอ้า
เอ้ยสุดยอด
<laughs>
นี่พี่ตัวจริงไอพี่โหวตให้เปล่า
โหวตโหวต
อ่า
โอ้ยโหวตดิ
ให้มันจริงนะ
โหวตจริงๆโหวตจริงๆ
เอาก็บาร์โค้ดก็เห็นตกดิ
วันนี้บาร์โค้ดมีสั่งพี่ทุกคนให้โหวต
<laughs>
มีสั่งไหมเอ่ย
สั่งสั่งเกือบหมดเลยครับ
อ่า
เจอเจอคนไหนก็สั่งไปงานกับใครก็สั่ง พี่เจฟนี่สั่งโดนสั่งตลอดเลย
<laughs>
อืม
ใครที่เขาจะไม่ยอมโหวตให้ไหม
ไม่มีครับเขาทนเห็นผมแบบโดนไม่โหวตไม่ได้ เอ
<laughs>
อเขาก็เลยแบบไอ้โหวตให้เด็กมันหน่อย
แล้วเราคาดหวังไหมคะคาดหวังไหมวันนี้เราคาดหวังไหม
ก็นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ก็อยากก็อยากได้อยู่ครับ แต่ว่าก็นะ
เอาต่อเลยค่ะ
แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ให้มันเป็นไปตามอนาคตที่จะเกิด <laughs> ค
<laughs>
คือทุกคนในค่ายเนี่ยเอ็นดูน้องบาร์โค้ดมากก็เลยแบบ
รับ
อยากให้ทุกคนอะเอ็นดูบาร์โค้ดเหมือนพวกเราอะแล้วก็อยากให้น้องแบบ
โอ้ย
เออ
เติบโตไปด้วยดี
ประสบความสำเร็จ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วไบเบิ้ลบิวอะคะมาเชิญรางวัลเป็นครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงบ้างได้ออกงานคู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับผมก็ผมรู้สึกอ่าตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเป็นเป็นงานแรกที่เราออกแบบว่าเป็นอ่าพิธีกรหรือว่าเสนอรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็หวังว่าอ่าจะไม่พูดอะไรผิด
อืม ใช่
<laughs> ครับผมแต่ว่าคือมันเป็นอ่าคือพอได้ร่วมงานแบบเนี้ยมันเป็นอ่าประสบการณ์ที่สนุกมากครับผมแล้วแบบบรรยากาศที่ได้รับแบบอ่าจากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็ได้เป็นกำลังใจให้เราด้วยเหมือนกันครับผมแล้วก็เราได้มากับน้องเราเหมือนแบบมาดูแลน้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> เออ สำหรับตัวบิวก็เออบิวก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเหมือนกับไบเบิลครับ ไม่รู้ว่า ไม่รู้จะพูดผิดหรือเปล่า แต่ก็คงไม่พูดผิดหรอกครับ เพราะว่าเออพวกเราก็เออยินดีอย่างมากที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็ทาง TikTok เชิญเรามาเป็นผู้เสนอรางวัล แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราก็มาเป็นกำลังใจให้น้องบาร์โค้ดด้วยอ่า
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆทั้งสอง
ตัวเต็งของตัวเต็งของค่ายเราก็
ตัวเต็ง
อ่าก็เลยอยากจะมายินดีด้วยครับ
โค้ชถ้าได้รับรางวัลจะพูดอะไร
เนี่ยซ้อมเลยซ้อม
อ่ะซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อนเลย
ซ้อมเลยซ้อมเลยลุก
ไม่เอาจริงๆไม่ได้เตรียมเลยแต่ว่าอยากจะบอกว่าแบบ
ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม
ขอบคุณแฟนๆก่อนเลยที่เขาโหวตให้เราถ้าได้นะครับ
คิดถึงทุกคนมากๆเลย ก็ลงพื้นที่มาส่งกำลังใจให้วันนี้นะครับทุกคนเลยครับ
ก็คือรู้สึกขอบคุณมากจริงๆเพราะว่าแบบ เขาแบบโหวตตอนกลางคืนอะไรด้วยอย่างเงี้ยผมดูในทวิตเตอร์
ครับผมก็เร็วๆนี้นะครับจะเริ่มถ่ายทำเรื่องเรียนก็หาไปสู้ตามพิเศษแล้วนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยละกันแล้วก็
แล้วรู้สึก ประทับใจมากๆแบบ ไม่เคยคิดว่าแบบจะมีใครทำอะไรให้เรา
ผมเพิ่งมีผลงานเพลงไปครับเพลงรักเขาครับเป็นเพลงประกอบละครเรื่องคุณชายเพิ่งออนไปนะครับก็ฝากติดตามทางช่อง
แบบนี้มาก่อน ก็ขอขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณทาง TikTok ด้วย ครับผม
ตั้งแต่เดินเข้างานมาเนี่ยเสียงกรี๊ดแบบว่าสนั่นมากเป็นยังไงกันบ้าง
ทางช่อง YouTube ของช่องวันด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs>
ก็รู้สึกว่าอ่าทางแฟนๆนะต้อนต้อนรับเราอย่างดีครับผม
เออคิดถึงมากเลย
เราก็รู้สึกอ่าผมรู้สึกปลื้มปิติมากเลยที่เขาเขาแบบว่าเชียร์เราอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้เป็นงานงานงานแรกๆเนาะแบบงานแรก
ก็ spoil คืออะไร
ใช่
เลยที่แบบว่าถูกเชิญ ก็หวังว่าจะจะได้แบบว่าเป็นส่วนร่วมอีกในอนาคตครับผม
spoil ครับ
อะ อ่ะพี่เอาพี่ก่อนอ่ะ
อ่ะสำหรับตัวผมนะเออก็ไม่ได้ออกงานอีเวนต์มาค่อนข้างนานก็เลยรู้สึกว่าเออตื่นเต้นแล้วก็แบบเออได้ยินเสียงของแฟนคลับเนี้ยต้อนรับเป็นอย่างดี
ต้องบอกอะไร
แล้วก็เออยินดีอย่างมากนะครับที่มาได้ร่วมงานแล้วก็เจอทุกๆคนครับยินดีครับ
ก็ทุกๆครั้งที่ผมได้เจอแฟนๆนะครับ ก็รู้สึก ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ขอบคุณเขาจริง ๆ ที่แบบ คือบางคนก็อาจจะมาแบบจาก ที่ไกลๆ บางคนอาจจะมาจากต่างประเทศเลยด้วยซ้ำ แบบ ขอบคุณมากจริง ๆ ครับ แบบเขารักเรามาก ซึ่งพวกผม พี่ทั้งสองคนก็รักเขาเช่นกันพี่ทั้งสองคนก็รักเขาเช่นกันครับ
ครับผมขออนุญาตนะ โอ้ย ไม่ออกเลย อะไรก็ไม่ โอเค
โอ้ย
ฝากฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะไหนๆเราได้มาเจอแฟนๆแล้ว
ครับผมก็อ่าขอบคุณมากนะครับสำหรับอ่ากล้องไหนครับผมกล้องไหน กล้องไหนได้ขอบคุณมากสำหรับแฟนๆที่มาในคืนนี้นะครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับแล้วสำหรับคนที่ดูผ่านช่องทางอะไรก็ได้นะครับผมก็อ่ารอติดตามนะครับผม KinnPorsche The Series World Tour สองพันยี่สิบสอง นะครับผมได้ติดตามพวกเราหรือว่าข่าวสารใดๆนะครับที่ Be On Cloud Official นะครับทุกช่องทางครับผมไม่ว่าจะเป็น TikTok อ่าหรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆครับผม
เออ TikTok ครับก็ เป็นแฟนทุกคนนะครับผมคือพี่ไบเบิ้ลเขาก็พูดไปหมดแล้ว
<laughs>
ใช่ไม่รู้จะพูดอะไร ก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนจริง ๆ คือพวกเรานะครับ แบบไปงานไหนก็ตาม คือพยายามมองหาทุกคนเลยแบบว่า เอ๊ะใครที่แบบถ่ายเราอยู่อะไรเงี้ย เราก็จะโบกมือโบกไม้แล้วก็หวัดดีเขาก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับที่มารักมากครับ
อ่า สำหรับตัวบิวเองก็ต้องขอบขอบขอขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็เอ่อพี่ๆสื่อๆด้วยที่มางานในวันนี้นะฮะแล้วก็เอ่อแฟนๆชาวเอ่อมาเฟียทั้งหลายนะฮะก็สามารถแบบถ่ายคลิปสนุกๆมาลง TikTok ได้ให้พวกเราแบบได้รับชมได้แบบได้เห็นกันอะไรเงี้ยก็ยังรอดูคลิปจากทุกคนอยู่นะครับ ก็เอ่อมอบความสุขให้กันนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ